ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ
เนื่องในวโรกาสคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 85 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสและทีมประเทศไทย ร่วมกับวัดไทยลอสแองเจลิส ขอเชิญประชาชนชาวไทย ร่วมใจถวายพระพรเทิดพระเกียรติ ในวันอาทิตย์ที่ 2 ธันวาคมศกนี้ที่วัดไทยลอสแองเจลิส ตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไป
สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า
โดยสถานีโทรทัศน์ NATTV จะทำการบันทึกเทปเพื่อนำไปออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยในวันที่ 5 ธันวาคมต่อไป
พระพุทธเจ้าขอสดุดี